โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เจอกับเช้งและก็ล็อกเหมือนเดิม วันนี้พูดเลยว่าเรามีเมนูเด็ดๆ เมนูเจ๋งๆ มาอีกแล้ว ก่อนหน้านี้ที่ฮิตกันทั้งบ้านทั้งเมืองที่ทุกคนทุกช่องล้วนทำกันหมดอ่ะ มันคือตระกูลหนึบๆอ่ะจำได้ปะ
เฮ้ยมีโกโก้หนึบอะไรบ้างนะ
แล้วก็นมหนึบงี้
นมหนึบ
ที่แบบเป็นก้อนๆกลมๆน่ากินน่ากินอ่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เราไปเจออีกอาณาจักรเรียกว่าอะไรอีกจักรวาลหนึบเว้ยเป็นสูตรต้นฉบับของต่างชาตินะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นต้นฉบับอ่ะเพราะเขาทำกันเยอะมาก
เราไม่รู้ว่าคลิปไหนประเทศอะไรนะครับเป็นต้นฉบับจริงๆนะครับ
เมนูนั้นก็คือส้มหนึบ เปลี่ยนส้มธรรมดาให้เป็นส้มหนึบ ลดผ่าน <laughs> คือเปลี่ยนส้มธรรมดาให้เป็นส้มหนึบ
สมิหยุด
ซึ่งมันไม่ใช่ jelly นะ นี่มุกเมื่อชาติที่แล้วหรือเปล่ามันไม่ใช่การใส่เจลาตินเข้าไปในส้มนะ มันคือการเปลี่ยนให้ส้มอ่ะกลายเป็นส้มที่หนึบหนึบน้ำส้มหนึบหนึบเว้ย
เป็นขนมเคี้ยวหนึบ
เราจะทำได้ไหมไปดูกันค่ะ
ไป
พูดเลยว่าทำครั้งแรกนะล็อกนะ นี่โอ้ยส้มหยุดมัน easy ไปแล้วล็อกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ตื้อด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 ื้อ
ส่วนสูตรต้นตำรับที่เรายกมานะครับขอยกเครดิตให้กับคลิปนี้แล้วกันเพราะว่าเราเห็นจากคลิปนี้นะครับ
แต่จริงๆแล้วแบบมันมีอีกหลายคนมากที่ทำเราก็เลยไม่รู้ว่าไหนต้นฉบับนะคะ ก็ส่วนประกอบแรกมันต้องมีพระเอกของเราแน่นอน
นะครับมะเขือเทศนะมาเลยมะเขือเทศ
มะม่วง
มะม่วงไม่ใช่แอปเปิลนะ
<laughs> ส้มจ้ะส้ม
ส้ม
อยากใช้ส้มอะไรก็ได้นะแล้วแต่ทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าที่บ้านมีส้มแบบสายน้ำผึ้งหรืออะไรก็เอาเลยลองดู
ได้หมดนะครับ
อันนี้เราไปเลือกส้มอะไรมา
ส้ม novel
อะไรนะ
ส้ม novel
ส้มอะไรนะ
novel
<laughs> ลิ้นเป็นไรอะลิ้นเป็นไร
เมื่อเช้ากินน้ำร้อนแล้วมันลวกลิ้น
<laughs> คือเราคิดว่ามันน่าจะเป็นส้มที่ไม่มีเม็ดอะ
เป็นส้มตระกูลไม่มีเม็ดทั้งหลายนะครับ
หัวใจของเมนูนี้คือเราต้องการใช้น้ำส้มนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดย้ำเลยว่าล้างเปลือกให้สะอาดมากๆนะ เพราะเราจะต้องใช้เปลือกเขา
ใช่ ใช่
เราไม่อยากได้ยาฆ่าแมลงโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวขอเช็ดอะไรให้มันแห้งๆก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องขูดเปลือกเขามาเก็บไว้จำนวนหนึ่งก่อนเพราะว่ามันหอมไง ถุยไม่ได้เราต้องใช้อุปกรณ์การขูดฉันต้องสาหามาให้แก
นี่เรามีที่ขูดนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เป็นที่ขูดขิงเว้ย
เฮ้ยขิงข่าตะไคร้อะไรก็ได้เหมือนกัน
ลองดูเราไม่เคยเอามันมาขูดส้มเหมือนกันนะล็อกนะพร้อมไหมครับมันจะขูดได้ไหมเนี่ยล็อก
ขูด ลองดูนะครับ
อ่ะลอง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ระวังมือด้วยเดี๋ยวไม่ใช่ขูดไปสักพักทำไมส้มมันสีแดง <laughs>
<laughs> ไม่น่าจะใช่ส้มน่าจะเป็นเลือด
วิหอมลองได้กินป่ะ
หอมเปลือกส้มมาก
อยู่ตรงนี้ยังได้กินเลยอ่ะนี่แหละคือสิ่งที่เราอยากได้จากเปลือกส้มทุกคนกลิ่นเขาหอมไง
คุณครูครับมีคำถามครับ
ครับ
เอาเยอะแค่ไหนครับ
ก็ขูดไปเรื่อยๆก่อนครับลองเอาให้รอบๆผลนี้เลยอ่ะจะดูว่าได้เท่าไหร่
เมื่อยอยู่นะเนี่ย
A few moments later.
หลายนาทีผ่านไป นี่คือปริมาณของเปลือกส้มที่ได้ค่ะทุกคนเยอะมากถ้าเกิดใครมีที่ขูดดีๆก็หามาใช้เถอะนะ
ครับใช่ครับอ่ะเปลือกส้มนี่เขาไว้ทำอะไรนะ
มันเอามาเพิ่มกลิ่นจะได้หอมๆงี้ไง
งั้นก็พอแล้วแค่นี้พอ
เอาเท่านี้แล้วกันเหรอ
กินแรงแล้วแค่นี้ก็ได้กลิ่นแล้วครับ
โอเคเท่านี้ก็เท่านี้ <laughs> ดูดิน่าเกลียดมากเลยเหมือนมัสตาร์ดเน่าอะล็อกมาขั้นตอนต่อไปมันต้องง่ายลง
อ่ะใช่
เพราะนั่นคือการคั้นน้ำส้มล็อก
เดี๋ยวเช้งจะมาเป็นคนคั้นให้นะครับทุกคนครับ
ไม่หน้าที่แบบนี้พ่อบ้านต้องทำได้
อีกแล้วเหรอ
สู้เขาทาเคชิ
ได้คั้นน้ำส้ม
หั่นครึ่งก่อน
จัดไป
นี่วันนี้เรามีที่คั้นน้ำผลไม้มาให้ด้วยนะล็อก
ใช่
ไม่ต้องใช้แบบ skill ชายฉกรรจ์บีบมือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ต้องนะ
ใช้ก็คงบีบไม่ออกนะครับต้องใช้ที่คั้นนะครับ
หั่นค่ะเราทำไปทีละลูกแล้วกันเนาะระวังมือนะพี่พูดเลยว่ามีดบ้านเราอ่ะคม
คมมากตัดไม่เคยเข้าสักอย่างยกเว้นอย่างเดียวครับ
<laughs> นิ้วเรา
โอ้โห
เฮ้ยหน้าตาดูดีหน้าตาดูดีนี่ดูดี
หน้าตาเหมือนส้มเลยอ่ะ
ก็มันเป็นส้มนี่อ่ะมาคั้นโลด
เค้น คันละเค้นละเค้นละคันนะครับนี่
ในสูตรของต้นฉบับเขาบอกว่ามันต้องใช้ประมาณ240มิลลิลิตรอะ ml มันจะถึงไหมอีนี่มันมีขีด
ก็น่าจะได้ประมาณพอดีอ่ะหมดเนี่ยพอดีทุกคนเรามีส้มประมาณเนี่ย
เดี๋ยวนะนี่250 240ก็จะประมาณนี้ล็อก
อันนี้ครึ่งลูกแล้ว
สู้เขานะฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่า
คันท่าเซ็กซี่นิดนึง
ทำเพื่อ
คันแบบเซ็กซี่
อ่ะเพลงมา แล้วคันชาวร็อคเป็นไง คันฮิปฮอปเอเอโยน้ำส้มเอ orange juice เย่
อ้ออีอ้ออีอ้ออีอ้ออ้ออีอ้อ
อ่ะฮะ พอไหม
มึงก็พอไหม ไอ้เป็นนู่นเป็นนี่อยู่นั่นแหละ
คันแบบดาบพิฆาตอสูรดิ อ๋อกูไม่ได้เลยน้ำส้มกระเด็นเต็มไปหมดเลย
พอแล้วทุกคนเดี๋ยวขอตั้งใจคันที่ดีก่อน
ช่วง ASMR ของแท้ต้องมีไม้โทด้วยเจ้าค่า
เย้ได้แล้วแต่น่าจะเกิน250นี่น่าจะแบบ250กว่าๆ260เลยนะคะใช้ส้มแค่3ลูกเองส่วนนั้นอะไร คั้นน้ำส้มเองล็อกแล้วดูมือมันกลายเป็นสีเหลืองเลยทุกคน
เรียกรถพยาบาลให้ลงที
<laughs> วันนี้ตอนเนี้ยมันน่าจะเกินแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกรองเอาเนื้อส้มออกเอาแต่น้ำแต่จริงๆมันแล้วแต่ใครชอบนะถ้าสมมติว่าชอบเนื้อส้มอ่ะจะใช้เนื้อส้มด้วยก็ได้แต่สำหรับเช้งเนี่ยอยากได้เนื้อเนียนๆอ่ะหรอนี่เรามีตะแกรงกรองมาแล้วดูซิว่ามันจะเหลือเท่าไหร่เมื่อกี้มันเกิน250หรอนี่คือเนื้อส้มค่ะทุกคนค่ะล็อกระวังไอ้นั่นมันควับ
ได้ อืม ไม่จับอยู่โอ้ยน้ำเต็มเลยเนี่ยทุกคนเราต้องช่วยๆหน่อยนะไม่งั้นน้ำมันจะติดเป็นแอ่งๆ
เนี่ยคือเช้งไม่อยากได้เกล็ดลงไปไม่งั้นเดี๋ยวส้มหนึบเรามันจะไม่เนียน smooth ไงแต่อันนี้เราก็ไม่ทิ้งนะเก็บไปกินตักกินได้หรอ
ใช่กินได้ด้วยไม่ใช่กินให้ดูนี่
เปรี้ยวไหม
อร่อยโอเคน้ำที่เราได้ทั้งหมดนะครับประมาณ
พอดีไหม
240หายไปประมาณ10มิลลิลิตรทุกคน
เฮ้ยพอดีเป๊ะตรงสูตรเป๊ะเลย
เออ ใช่
เราจะต้องทำอะไรต่อเดี๋ยวไปดูกันจ้าถึงเวลาการผสมนี่พูดเลยอะบอกแบบเร็วๆเราไปชั่งตวงมาแล้วนะคะ
ไหนบอกไปเร็ว
น้ำส้ม240 ml น้ำตาล200 กรัมแป้งข้าวโพด120
ๆเดี๋ยวอีก
กรัมเราจะได้เนย80 กรัม
อะไรอันนี้อะไร
เนยจืด10 กรัม และก็เปลือกส้มที่คั้นได้ตามยถากรรม
แค่นี้นะครับ
แค่นี้เฮ้ยมันเป็นกำๆเหมือนกันนะ200 กรัม120 กรัม10 กรัมตามยถากรรม
เยี่ยม very good
มาเริ่มต้นอย่าเพิ่งเปิดไฟพยายามใช้กระทะเทฟลอนถ้าไม่ใช้เทฟลอนมันจะงานเข้ามันจะหนึบหนับยากมากนะคะ
ลิ้นเป็นอะไรเนี่ยขอดึงออกมาสักทีได้ไหม
เป็นโรคเดียวกับแกเมื่อกี้เนี่ย มาเราน้ำส้มของเราลงก่อนพูดเลยว่าตอนนี้ห้องเราสตูเราแม่งมีแต่กลิ่นส้ม
อาทิตย์ที่แล้วก็มีแต่กลิ่นเฟรนช์ฟรายนะครับเพราะว่าทำมันกรอบ
ไอ้มันก็กรอบมันก็มีแต่กลิ่นมันทอดตอนนี้ก็กลิ่นส้มไปหมดหอมมากแล้วเราก็คนใส่ทุกอย่างคนให้เข้ากันเอ้ยอย่าเพิ่งใส่เนยนะเนยอย่าเพิ่งเอานี้ก่อนละกันสงสารน้องยถากรรมเนี่ยน้องยถากรรมลงไปนะลูกนะ
ใส่เศษเปลือกส้มที่ขูดได้เท่ากระปิดหนึ่งนะครับนี่ เอาให้หมดให้หมดยังไม่หมดเลยเลียถ้วยด้วย
นี่เขี่ยตรงนี้ด้วย น้องยถากรรม
โอเค
เฮ้ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
ได้อยู่นะกิน
กระปิดกระปอยมาน้ำปูตัน
ต่อไปน้ำตาลนะครับ
น้ำตาลทรายธรรมดา
จะเห็นว่าน้ำตาลโคตรเยอะ
เยอะมากแม่
เยอะมากนะครับน้ำตาล
กูช่างผิดปะวะ
ไม่รู้
กูช่างผิดปะวะ คนน้องเขา
นี่ยังไม่ได้เปิดเตานะทุกคน
ยังไม่ได้เปิดเตายังไม่ได้เปิดเตาคนไปก่อนคนไปก่อนแล้วก็แป้งข้าวโพด ค่อยๆเติมเทียนนี้ละกันเพราะอีแป้งข้าวโพดเนี่ยเราก็รู้กันอยู่นะคะมันไม่ค่อยจะยอมเข้ากับของเหลวเขาสักเท่าไหร่ค่อยๆลงไป
ทุกคนเสร็จแล้วเราก็จะได้ไข่เจียวนะครับ
เฮ้ยฉันว่ามันออกจะเหมือน นมเปรี้ยวรสส้มอ่ะ
ประมาณนี้
แต่ว่าเราต้องชัวร์ว่าเราคนเนี่ยเห็นไหมมันยังมีก้อนแป้งข้าวโพดเหลืออยู่
ต้องคนดีๆไม่งั้นแป้งข้าวโพดมันจะเป็นก้อนๆหย่อมๆใช่ใช่
เนี่ย พยายามขยี้ให้แป้งข้าวโพดเขาว่ามันแตกตัวที่สุดมาเช้งว่ามันเข้ากันระดับหนึ่งแล้วทุกคนเราจะตั้งไฟเอาแบบกลางค่อนอ่อนเลยละกันเพื่อความปลอดภัยนะคะทุกคนแล้วก็ค่อยๆคนเขาเรื่อยๆคนจนเขาเริ่มจะเข้ากันระดับหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่เนยกัน
อ่า
ว้าวเขาเริ่มเป็นก้อนแล้วใส่น้องเนยลงไป อย่าดื้อสิลูกปวกนี่คลุกเนยลงไปตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนแล้วนะคะทุกคนเพราะเราไม่อยากให้เขามอดไหม้นะคะทุกคน
อ่า ใช่
เราต้องใช้ปานสติถืออีกแล้วหรอ
เพราะเชงล็อกเจ็บแขนพอดีเลยอะช่วงเนี้ยอ๋อไม่รู้จะช่วยไหวหรือเปล่า
นี่คือเป็นสาเหตุที่ทำไมบอกให้ใช้เทฟลอนเพราะมันจะสามารถแบบปรึ๊บอย่างนี้ได้เห็นนะ
ถ้าเป็นกระทะธรรมดามันจะติดนะครับ
มันอาจจะลำบากกับการทำแบบนี้นะคะทุกคน
ว้าว
น้องเริ่มกลายเป็นลูกกลมๆและอีเชงก็เริ่มจะเมื่อแตกมันคนนานมากทุกคนเราต้องค่อยๆคนในไฟอ่อนนะย้ำว่าไฟอ่อนไม่งั้นเขาจะไหม้
ดูดิเขาดึบดับดึบดับมากเลยดึบดับมากเลยอ่ะเขาสามารถแบบติดสปาตูล่าขึ้นมาได้เลยไหมเฮ้ย
ดูดิ หนึบนะ
ไอติมหูเฮ้ย
คือเราจะต้องคนจนกว่าแป้งข้าวโพดมันจะสุกนะคะแล้วถ้าเราคนช้ามันก็จะไหม้ตูเมนูกรรมกรอีกแล้วหรอ
ดีนะเนี่ย ดีนะเนี่ยว่าเราเจ็บแขนเราก็ช่วยแล้ว
หลังจากเคี่ยวมาประมาณ3ชาติทุกคนเกือบครึ่งชั่วโมงได้เราค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าแป้งมันสุกแล้วล่ะแป้งข้าวโพดสุกแล้วเราจะเอาน้องเขาลงมาบนพลาสติกแรปที่เราปูไว้
เฮ้ยเขาดูเรียบเนียนละมุนตุ้มตุ๋ยมากเลย
เหมือนคัสตาร์ดเนาะแล้วเราก็จัดแต่งให้น้องเขาเป็นชิ้นเพราะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าตู้เย็นให้น้องเขาเซ็ตตัวเราจะกลิ้งเขาให้บางๆหน่อยน้องเขาจะได้น่ารักถ้าใครอยากได้หนาชอบหนาก็มันจะเซ็ตตัวนานหน่อยนะนึกออกไหมเพราะเราต้องเอาเขาเข้าตู้เย็นเซ็ตตัวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดแต่งน้องเขาเป็นชิ้นๆกัน
อ่า โอเค
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปน้องเขาน่าจะนั่นได้ที่แล้วเราจะมาลองแกะเขาดูไหมหรอ
เอาเลย
ด้านไหนมันเป็นด้านบนวะหรอ
เหมือนกันแหละตอนนี้
หอมส้ม
ถ้าหอมมะเขือเทศนี่แปลกนะครับ
ประเด็นอะเราจะตัดเป็นชิ้นเหลี่ยมๆเล็กๆเหมือนแบบ feel นาหมาช็อกโกแลตไหม
อ่าได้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 
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเล็มข้างๆออกเพื่อความสวยงามนะคะชืบโหเขาแน่นมากหรอหนึบจริงอะ
โอเค ล็อกก็แน่นเหมือนกัน
อะไรแน่นกางเกง
พุงเนี่ย
<laughs> จุยนี่คือ texture ของน้องเขาอยากกินแล้วอะเดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะนี่ชิ้นประมาณนี้ละกันน่ารัก
ว้าว เขาเรียกว่าพอดีคำนะครับ
พอดีคำตุมุจูมิ
โอ้ยน่ารัก
น่ารักอ่ะ
และที่สำคัญน่ากินมาก
หอมมากอ่ะกลิ่นส้มแบบว่าตลบอบอวนเพราะว่าเราใช้ส้มแบบส้มจริงๆอ่ะทุกคนก็เห็นว่ามันมาจากลูกเลยนะคะ
ใช่ หอมส้วมมากๆครับ
เอาดีๆส้มหรือส้ม
อ่าส้มส้มส้ม
ส้มนี่ไม่โอเคนะ
ส้มไม่โอเค
อย่าไปหอมเลยอันนั้นอ่ะ พร้อมชิมแล้วใช่ไหม
น้องแบบว่าน่ากินมากดึงดังหนึบหนับมากดูดิทุกคน
เออน้องตึงหนืดมากจริงๆอ่ะดูดิดึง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 
ชิมมันนะชิมแบบว่าสดๆอย่างนี้ก่อนเลยหนึ่งสองสาม
มันเป็นยังไง นุ่มนิ่มไหมจ๊ะ
เหนียวนุ่มหนึบหนับ
เพราะเขาคือส้มหนึบยังไงล่ะ
อุ้ยอร่อยมากหอมส้มมากทุกคนมันมีกลิ่นเปลือกส้มจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ไหมถึงแม้มันจะน้อยนิดก็ตามแกขูดเขาได้น้อยมาก
เฮ้ยมีกลิ่นหลงเหลืออยู่
ยังพออยู่
ใช่อร่อยมากแต่ว่าวิธีที่เราอยากลองกินอ่ะคือแบบว่าโรยน้ำตาลหรือไม่คลุกน้ำตาลทุกคน
ใช่จริงๆต้นฉบับเขาอ่ะกินโดยการคลุกกับน้ำตาลนะแต่เราอ่ะตอนแรกเรากลัวว่าเขาจะหวานไงล็อก
ใช่จึกจื๋ยจึกจื๋ยจึกจึ๋ง
นี่เอาน้องไปคลุกเคล้าในน้ำตาลธรรมดานะทุกคนนะ
หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ทุกคน
นี่ตอนนี้น้องเขาก็จะมีเกล็ดหิมะคลุกคลุยแต่ถ้าใครไม่ชอบหวานก็กินแบบเมื่อกี้ก็ได้นะ
ใช่อันนี้ลองดูแล้วกันนะ
มันเป็นยังไง
แบบนี้มันจะเคี้ยวแล้วมีกรุบๆแบบ
น้ำตาลใช่ไหม
มันน่าสัมผัสใหม่ไปอีกแบบ
ชอบแบบไหนกว่ากัน
ฉันชอบแบบมีน้ำตาลมาก
จริงเหรอปกติเราเป็นคนชอบกินอะไรแบบหวานน้อยนะ
คือมันไม่ได้หวานกว่าเดิมเยอะเว้ยแต่ว่ามันได้ texture กรุบกรอบของน้ำตาล
จริงอ่ะงั้นฉันต้องชิมแล้วล่ะเหรอ
มันมีวิธีหนึ่งที่แบบว่าอยู่ตรงกลาง
ยังไงอะโรยเอา ไหนว่าน้ำตาลอยู่นอกโต๊ะหรือเปล่า
นี่เป็นแบบผิวๆด้านบนนิดนึงเป็นเกล็ดๆเงี้ย
เอาเป็นว่าวิธีกินก็แล้วแต่ชอบเลยแล้วกันนะใครชอบน้ำตาลเยอะก็เอาไปคลุกเลย
ใช่ แต่อร่อยหอมส้มมากบอกเลย
ถือว่าเป็นส้มหนึบที่สมบูรณ์ไหมคะ
Very good
เย้ให้ไป นี่เงาเงาเว้ยน้ำตาลร่วง
หนึบหนับมาก
ขอชิมแบบมีน้ำตาลหน่อยเราบอกว่าแบบนี้อร่อย
กรุบกรุบไหม
มันเหนียวนุ่มสัมผัสเหมือนเรากินโกโก้หนึบเลยแต่ว่ามันคือส้ม
ส้มหนึบหนึบโดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น
รู้แล้วเหรอ
เหมือนมุกกูอีกแล้วหนึบโดยไม่มีอะไรมาขวางโดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น
ฮะ <laughs> หนึบโดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นอันเนี้ยที่เราทำอ่ะพูดเลยว่าเราไม่ได้ใส่สีผสมอาหารหรือว่ากลิ่นรสอะไรเข้าไปเพิ่มเติมเลย
ไม่มีเลยๆออร์แกนิกล้วน
ส้มแบบที่คั้นมาสดๆแต่ถ้าสมมุติใครที่ชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็ลองหาส้มที่มันเปรี้ยวๆอ่ะหรือถ้าส้มเปรี้ยวเอาไม่อยู่ก็ลองผสมมะนาวก็ได้นะ
ลองดู
หรือชอบสีสันที่ส้มกว่านี้ก็ใช้สีผสมอาหารเพิ่มได้
ใครลองทำแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกเรากันได้
แท็กรูปมาได้เหมือนเดิมนะคะหลายๆคนชอบทำการบ้านแล้วแท็กมาให้ดูหรอ
อร่อยเนาะอร่อยจริงๆอันนี้
อร่อยถือว่าผ่านแนะนำให้ไปทำตามกันเตือนอย่างเดียวเหมือนเดิมระวังแป้งข้าวโพดแค่นั้นแหละ
ใช่
ไปลองปิดคลิปฉันจะกินนะ
นั่นแหละทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วย
ยังไงนี่หน้า
ยังหน่อยอะไรอ่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าเฮ้ยอร่อยจริงหยุดกินไม่ได้
อ๋อ อร่อยมากก็เหมาะสำหรับเป็นขนมแก้ร้อนด้วยนะ
หน้าร้อน
ได้นะมันลองมีสักแก้วตรงนี้โห
มันสดชื่นเอาแช่ตู้เย็นเย็นๆกิน
อืม
ก้อนเหมาะกับหน้าร้อนเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้
ดีเดี๋ยวหกหรอมั้ง
กินเย็นๆชิ
น้ำตาลหก
อย่าลืมนะครับอร่อยจริง
แล้วไม่ค่อยเสียนิดนึงติดฟัน
ติดฟัน
ต้องใช้เวลาในการเคลียร์ในปากนิดนึง
ใช่เลย
ติดเพดานปาก
ติดเหงือก